แต่ว่าเขาบ่หลายที่บอกเขาออกมาพอ
เมนูเด็ด ขึ้นบ่ลูกอีกแล้ววะ
คืนนั่นนั่นสิเลยน่ะ
หน้าเวียกบ่เฮ็ดครับ
คืน
อะไรครับ
นั่งท่าสแต็กอย่างเดียวนิสัย
ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube
โอ้มือสมังแหม
ก้อยงัวก้อยงัวมาเนี่ย แต่บ่มีหยังไงดอกครับ อยากให้น้องขึ้นมาเป็นคนดีครับ วันนี้แทนอะไรครับ คุณปริญญากร
ตี้ตี้
<laughs>
เราลือวะ
ทำอะไรครับ คุณสมชาย สายอุทา
สมชาย
กูเป็นนักมวยไอ้เหี้ย
พูดว่าแหลกอะ
ที่โค้งนี่ล่างไว้บ่แม่ ล่างไว้บ่
ล่างล่างล่าง ล่างเบิดเลยเนาะ
กะกะ กะบ่ได้สนับสนุนหรือแนะนำให้ไปเฮ็ดตาม กะปล่อยผู้ผมเฮ็ดซุเบิ่งกะพอเนาะอันบ่มัด
งาน
ผู้ใดเฮ็ดก็ซ้ำโคตรแม่งแหล้ว
เนี่ยดราม่าเด้อครับเด้อมันเป็นอาหาร
ลูกอีสานตัวจริง
อีสานตัวจริงครับ ข้าวข้าวข้าวเดียวเบิด
อ่ามื้อนี้ก็เป็นงานวันเกิดน้องหม่ำเนาะ
ลมงัว
บ่อย่าวางซั่น
งัวพี่วะเถอะ
งัวแบบมันบ่สามารถใช้ชีวิตต่อได้แล้ว
เบิดลมหายใจแล้ว
แม่นก็ ต้องเอามาเฮ็ดกินธรรมดาล่ะก็บ่ฉีดยาฉีดหยังดอก
พูดอะ
<laughs>
กับว่ากินเหล้าสูบบุหรี่อ่ะ
ก็ ก็กินเหล้าสูบบุหรี่เล็กน้อย ถึงปานกลางมันเถาะ ใช่ไหมครับ คุณปริญญากร
บ่สมัครสูบแต่ซ่า
<laughs> ว่าแหลก <laughs> ว่าแหลก
ตัวนี้แม่งสุด
สุด
เว้ย